สวัสดีครับพี่น้องครับ สตาร์พาเที่ยว ตอนนี้อยู่ที่ยอดภูเรือครับ สตาร์พาลุงลุงป้าป้า น้าน้าพี่พี่ๆมาเที่ยว ภูเรือ มีนักท่องเที่ยวหลายท่านแนะนำว่า ถ้าเกิดมาเที่ยวภูเรือแล้ว ไม่มาสัมผัสบรรยากาศยอดภูเรือ แสดงว่ายังมาไม่ถึงภูเรือครับ วันนี้หมอกหนามากครับ มีลมด้วยสุดยอดที่สุดเลยครับ นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่สตาฟ พามาเที่ยวครับ มาด้วยกันสี่คัน บริเวณลานจอดรถ ของ จุดชมวิวยอดภูเรือครับ สตาฟพาเที่ยว เราไปติดตามกันเลยครับ
มันหนาว
สวยอ่ะ
หมอกข้างล่างมันพอมันเป็นหมอกหนามันเลยเหมือนเป็นปรอยฝนเป็นแต่ว่ามันเราจะบ่เปียกเดะตอนปีนั้นนี่ไปย่างอั่น
อือฮึ แม่น
อิหยังภูหินร่องกล้าจั่งซี้ล่ะเป็นฝนตกห่าจั่งซี้
อืม
Oh no!
ที่สุดของยอดภูเรือครับ เขาบอกว่าถ้าเกิดมาอำเภอภูเรือ ไม่มาที่จุดสุดยอดของภูเรือ ก็แสดงว่ามาไม่ถึงอำเภอภูเรือครับ ไปต่อเลยครับ